ท่านทักษิณมาแล้วล่าสุดมอบโดรนสิบชุดให้กับกองทัพบกดัดหลังฮุนเซนหลังจากที่มีการบินโดรนก่อกวนไทยในเขตของชายแดนไทยนั่นเองล่าสุดทักษิณมอบโดรนสิบชุดให้กับกองทัพบกมูลค่าสามล้านบาทเอาไว้ใช้บินป้องกันประเทศและตรวจการของทุ่นระเบิดได้เนื่องจากเป็นโดรนที่ล้ำสมัยและมียุทโธปกรณ์ในการตรวจสอบทุ่นระเบิดได้ด้วยสามารถบินและ บอก จี พี เอส ในการวางทุ่นระเบิดได้อีกด้วยทำให้กองทัพไทยได้ยุทโธปกรณ์ที่ล้ำสมัยมาใช้อีกหนึ่งอย่างโดยเมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ณ ห้องรับรองกองบัญชาการกองทัพภาคที่สอง พลโทบุญศิลป์ พาดกลางแม่ทัพภาคที่สองเป็นผู้แทนกองทัพบกเพื่อรับมอบอากาศยานไร้คนขับ สิบ ชุดมูลค่า สามล้านบาทจากนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและงบประมาณสนับสนุน ห้าหมื่น บาทจากคณะนักเรียนเตรียมทหารรุ่น สิบ นับว่าเป็นข่าวดีเลยสำหรับการสนับสนุนกองทัพครั้งนี้หากมีความคืบหน้าเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับสวัสดีครับ